ด่วนแจ้งข่าวดี ผู้สูงอายุทั่วประเทศ ประจำวันที่ 19 เมษายน 2566 รัฐแจกฟรีอยากได้ดูด่วน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านก่อนจะไปรับชม ทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่ได้พลาดข้อมูลข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ สิทธิบัตรทองรับผ้าอ้อมผู้ใหญ่ไม่เกิน 3 ชิ้นต่อวันฟรี สำหรับผู้มีภาวะพึ่งพิงติดบ้านติดเตียง โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า จากที่คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ได้มติเมื่อวันที่ 2 พฤษภาคม 2565 อนุมัติให้ผ้าอ้อมผู้ใหญ่เป็นสิทธิประโยชน์ในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ล่าสุดสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช. ได้แจ้งข่าวดีว่า ตั้งแต่วันที่ 18 เมษายน 2566 ได้เริ่มแจกผ้าอ้อมผู้ใหญ่ให้กับประชาชนที่มีสิทธิทั่วประเทศ ได้แก่ ผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงติดบ้านติดเตียง ผู้ที่มีภาวะกลั้นปัสสาวะอุจจาระไม่ได้ ครอบคลุมผู้ป่วยรายเก่ารายใหม่ทุกกลุ่มอายุ อย่างไรก็ตามสิทธิดังกล่าวนี้ครอบคลุมเฉพาะผู้อยู่ในสิทธิหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สิทธิบัตรทอง ส่วนของสิทธิประกันสังคมและสวัสดิการข้าราชการรอการประกาศอีกครั้ง สำหรับการแจกจ่ายผ้าอ้อมผู้ใหญ่แก่ผู้มีสิทธิในกรุงเทพมหานคร และต่างจังหวัดจะแตกต่างกัน โดยส่วนของกรุงเทพมหานครซึ่งจะใช้จ่ายงบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพกรุงเทพมหานคร จะมีขั้นตอนดำเนินการดังนี้ 1. ประชาชนแจ้งความประสงค์ขอรับผ้าอ้อมผู้ใหญ่ โดยใช้ที่อยู่ปัจจุบัน ที่ศูนย์บริการสาธารณสุข คลินิกชุมชนอบอุ่น สำนักงานเขต โรงพยาบาลในระบบ สปสช. หรือหน่วยบริการสำนักงานเขต หรืออาสาสมัครสาธารณสุข อสส.สำรวจกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่ 2. ประเมินกลุ่มเป้าหมายตามข้อบ่งชี้ที่กำหนด โดยพยาบาลผู้จัดการดูแล LTC เจ้าหน้าที่สาธารณสุข 3. หน่วยบริการ สำนักงานเขต กรุงเทพมหานคร จัดทำโครงการเสนอต่อคณะกรรมการกองทุน หรือคณะอนุกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเขต พิจารณาอนุมัติและสนับสนุนงบประมาณตามโครงการ พื้นที่ต่างจังหวัดที่จะใช้งบประมาณจากกองทุนหลักประกันสุขภาพท้องถิ่น กปท. จะมีขั้นตอนดำเนินการดังนี้ 1. ประชาชนแจ้งความประสงค์ขอรับผ้าอ้อมผู้ใหญ่ โดยใช้ที่อยู่ปัจจุบัน แจ้งความประสงค์ได้ที่ รพ.
สต.อบต.เทศบาล หรือรพ.สต.อาสาสมัครสาธารณสุข อสม.ค้นหาผู้ป่วยในพื้นที่ 2. ประเมินกลุ่มเป้าหมายตามข้อบ่งชี้ที่กำหนด โดยพยาบาลผู้จัดการดูแล LTC เจ้าหน้าที่สาธารณสุข 3. รพ.สต.จัดทำโครงการเสนอต่อคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพระดับท้องถิ่น หรือพื้นที่ พิจารณาอนุมัติและสนับสนุนงบประมาณตามโครงการ หากมีข้อสงสัยสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สายด่วน สปสช. 1330 เพื่อรับคำแนะนำหรือเจ้าหน้าที่จะช่วยติดต่อประสานงานไปยังหน่วยงานในพื้นที่ของท่านต่อไป สำหรับคลิปนี้ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ที่รับชมรับฟังในคลิปนี้ และอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะคะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นๆได้รับทราบข้อมูลข่าวสารด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ